กำลังใจสำคัญทำไมหน้ายุ่งอ่ะ
ตัดคลิป
แล้วชีวิตก็ยุ่งเนาะ
ตัดคลิป
ข้าวก็เพิ่งกิน มานอนด้วยกันไหม
เดี๋ยวต้องไป ไม่
น่าเตียงใหญ่นะนอนด้วยกันได้
โอ้โห จิตใจอะ
จิตใจแม่เห็นเอา
จิตใจเราอะ
ไม่เอาลาบูมาเยี่ยมเราเลยกลัวว่าจะต้องเป็นของกำนันแน่เลย
ของกำนัน
เออถอดออกไปเลยอ่ะ
มีของกำนันแล้วมีแล้วมีของกำนันแล้ว
อื ม
ของกำนัน on the way อยู่ที่น้ำชา
อืม น้ำชาก็คือไม่มา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสักครู่เดียว
สวยนะเดี๋ยวนี้เพื่อนเราสวยนะติดกิฟคิตตี้ก็น่ารักนะ
พอ
<laughs> เขินความสวย
โอ้โหโอ้โห
กินแม่ไม่ได้นอนเลยเพราะแม่โดนพอแม่โดนปลุกแม่ก็จะนอนไม่ได้อีก
กำลังใจ
ก็เลยงานเข้า
จบ
สำคัญของเรา
กูดิมึง
นี่เพื่อน ครอบครัวค่ะไม่ใช่เพื่อนน่ะครอบครัวอันนี้เป็น น้องสาวอันนี้เป็นพี่ใหญ่อันนี้เป็นแม่ใช่นี่เป็นแม่ใช่นี่คือคุณแม่ค่ะแล้วอันนี้เป็น
แม่ ด่าทุกวันเป็นคนแม่ค่ะ
อันนี้ใช่อันนี้เป็นแม่ค่ะ
อะไรคนแม่
แล้วนี้เป็น น้องสาวเนาะน้องสาวเนาะ little sister แบบน่ารักบอบบางอ่ะ เห็นไหมบอบบางนะเออใช่
เมื่อคืนมันจัดเต็มมากเลยอ่ะเป็นแบบชุดแบบอลังการ
เออ หรอไปเที่ยวไหนกันมา
น้อยค่ะกูยังน้อยค่ะกูยังน้อยค่ะ
ทำไมเราไม่ได้ไป
แต่ทุกคนคือ
งานพี่
อ่ะ
เต็ม
แหวนแหวนงานพี่หนูแหวนงานวันเกิดพี่หนูแหวน
อ๋อค่ะเออ ไม่มีปัญญาสภาพจะไปแล้วเขายังคะ
สั่งน้ำมังคุดที่อร่อย
ยืนให้ได้ก่อนหนูอะหนูอะยืนให้ได้ก่อนลูกหนูอะ
ยืนให้ได้ก่อน ค่ะแม่ นี่แม่ก็เอาเค้กมาฝากนะคะน่ารักที่สุดเลย
หนูอะ กินเลยแกะเลย
แล้วเอาเค้กอันนี้นะแบบไม่เอาเค้กเพื่อนนี่คือคนป่วยนะคะ ทาลิปสติกรอเพื่อนมาเยี่ยมนะคะไม่ใช่เพื่อนหรอกเป็นครอบครัวค่ะ เกตการก้าวนะคะพอเกตมาถึงคือเกตตกใจ ไม่ได้ตกใจว่าอะไรนะตกใจว่าป่วยจริงหรือเปล่าวะทำไมหน้าเต็ม
หน้าเต็มมาก แล้วหน้าคนเยี่ยม
เราตก อืม แล้วคน
ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็คือ
ไม่แล้วคนเย็บคือหิวข้าวมากไปเหมือน
ใช่
ผู้ประสบภัยหรือว่าเป็นคนป่วยเลยอ่ะใช่ค่ะ
หมดแล้วจ้ะฉัน หมดแล้วจ้ะหมดเลยจ้ะ
ค่ะน่ารักที่สุดเลยมาเป็นคนแรกเลยนะคะเอ้ยไม่ใช่คนที่สอง
รอน้ำชารอน้ำชาอยู่เนี่ยน้ำชา
ค่ะ ใช่น่ารักมากเลย
น้ำชากำลังป้อนข้าวลูกอยู่
ค่ะ เพื่อนที่ดีค่ะเพื่อนที่เป็นครอบครัวค่ะเขาก็ตกใจเรามาก
สุดๆ ปากแดงมาก
มาถึงคือเพื่อนทักว่า
ไปดูปาก
ปากแดงมากเพื่อนบอกงี้
มาถึงปั๊บกูกลับแล้วเขาไม่น่าป่วยอะไรนี่
ไม่เรารู้ป่าวว่าชายานะแบบไม่ได้ปากแดงอย่างเดียว ไลน์ไปถามเพื่อนเพื่อเอฟลิปสติกค่ะ